โบกยังไงเฮ้ยกำลังไม่มีรถเลย เห็นเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นอุ้ยตกใจเท่อะเห็นแค่ท้ายนะ
อ๋อ เท่ใช่ไหม
มันมันมันเข้ากันไหมอะคะผ้าใบ
เข้าเข้านะเข้าพอดี
น่าจะเข้านะเข้า
แต่ตอนรัดเขาไม่ได้รัดอย่างนี้ไง
เลยอะ
ผมเปลี่ยนเชือกใหม่แล้วผมก็หาวิธีรัดเนี่ย
ค่ะ
ให้มันดู
ก็ไปที่ร้านแล้วเจ้าอ่าร้านเขาออกแบบให้ เพราะว่ารถอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้มันยื่นมา
อ่าอ่ามีไอตัวของ
อ่าเขาก็ต้องเขาก็ต้องแบบว่าหุ้มหุ้มข้างหลังให้ด้วยใช่
พุ่มใหม่ อืมสวยพอดีใช้แบบเหมาะเลย
มันเป็นมันเป็นเหมือนผ้าใบทรงกล่อง
อ่าฮะ
มันจะปิดปิดแล้วมันก็เป็นทรง มันจะไม่เหมือนผ้าใบที่เขาคลุมของธรรมดา
ค่ะ
อ่ะแล้วอันเนี้ย
ตามรถบรรทุกอะ
ใช่แล้วก็เนี่ย
ใช่
ตามตามรถบรรทุกมันต้อง
ที่มีตะขอเนี่ยแบบก็ดีเยี่ยมไง
ไขว้ซ้ายขวา
เนี่ยสำหรับมันสำหรับทำอย่างนี้โดยเฉพาะ
อือหือ
ผมว่าเนี่ยที่ผมก่อนจะออกรถคันเนี้ย
รถมันออกแบบมาเลยนะ
รถเขารถเราออกแบบ
เนี่ย
รถ
มาเพื่อแบบว่าการ
ที่ผมดูก่อน
อ๋อ
เกี่ยวของอยู่
ออกรถอ่ะ
รถเขา
รถ
แล้ว
ออกแบบมาเลย
ใช่เป็น
อืม
เนี่ยที่ผมดูก่อนออกก็คือ ต้องเอาต้องเอา
มันต้อง
ต้องใช้
แครี่เท่านั้น
ใช้ใช่
ต้องใช้อันนี้ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ต้องใช้ไอ้นี่คือชอบใจกระบะเรียบ
คือใช้ในการคล้อง
อันดับสองพอมีนี่ ผมบอกแฟนติดต่อถุงปุ๋ยได้ด่วน ออกรถเลย
คนทำผ้าใบเขาจะถามก่อนว่ารถมีไอ้ตะขอแบบเนี้ยกี่อัน
ถ้ามีจะง่าย
อืม
กี่อันตำแหน่งไหนบ้าง
ถ้าเป็นดีเซลจะไม่มีเหรอครับ กระบะ
ไม่
ไม่มี
ดีเซล
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ครับ
ไม่มีนะมีไหม
กระบะทั่วไปไม่มี
ก็ ทั่วไปอ่ะ คือเขาจะมีทั้งข้างใน
เนี่ย
อืม
คือจะเป็นขอข้างใน
เนี่ยไม่มีนะทั่วไปข้างในก็ไม่มี
อืม
บางคนต้องไปทำเองข้างในกระบะทั่ว
อ๋อนี่ไม่มีนะเนี่ยนะข้าง
ทั่วไปจะ
ไม่มี
นอกไม่มีไม่มี
มีแค่เต็มที่จะมีแค่ตรงเนี้ยเป็นหูอยู่ข้างใน
ไม่มี อ่าเป็นหูอยู่ข้างใน
อืม
ซ้ายขวาแค่นี้เอง
ซ้ายขวาสี่ตัว
หน้าหลังแค่นี้
แต่ถ้าใส่ liner ก็
ถ้าใส่
จะโดน
ไม่แล้ว
liner
บังไหม
มันก็จะโดนบาง แต่ว่ามันก็จะมีตัวขอเกี่ยวมันก็จะ
ครับ
liner มันก็จะเป็น
ใช้ได้นั่นแหละ
อ๋อแต่อันนี้มีให้
ตะขอขึ้นมา
อ่า
ห้าห้าอัน
ห้าอัน
เอาไปเลยค่ะ
ห้า
ห้าอัน
แล้วก็หนึ่งด้านด้านล่างนี้อีก
ข้างล่างก็มีให้อีก
ข้างล่าง
กระบะกระบะก็ไม่มีข้างล่างให้
ครับผม
ครับ
ใช่
ไม่มีที่ผมออก
อ๋ออันอันเนี้ยปุ๋ยพอ อันเนี้ยปุ๋ยพอจะรู้เรื่องนะ แต่ปุ๋ยเพิ่งจะรู้ว่าอันเนี้ยมันใช้งานได้
เขาเขาเอาเขาเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เอง
จะที่จะเรียกผมว่า คุณเก๋ว่าจะติด skirt ไหม
เออเออฮะ
ถ้าติดคือใช้งานไม่ได้ไง
ค่ะ
ผมก็เลยไม่ไม่เอา
เออเพิ่ง
อ๋อเขาเอาไว้อย่างนี้กับอย่างนี้
อันเนี้ยรู้
ใช่ครับ
อันเนี้ยเพิ่งรู้
ก็คือไว้ผูกผ้าใบนี่แหละครับ เน้นเน้นเลยประโยชน์เขาที่ผมเห็นไงกระบะเรียบมี
เออ
ข้างล่างก็มีสามรูนะฮะ
ตะขอ
เราไป
สี่
สี่
ดู
สี่รู
รู
เราไปดูรถบรรทุกมาไง เออเขาผูกอย่างนี้นี่
ค่ะ
เพื่ออย่างนี้นี่เองอะ
แล้วก็ท้ายไง
เนี่ยนั่นแสดงว่าก๊อปปี้จากรถบรรทุกมาเป็นรถคันเล็กของเรา
ใช่ท้ายก็เหมือนกัน เนี่ยท้ายก็มีให้ก็คือสลับนี่เลย
ข้างท้ายก็ยังมีอันนี้ด้วย
ใช่นี่ไง
เออแต่ปุ๋ยก็ไม่รู้เอาจริง
เราไม่เคยรู้ว่ามันมีเพื่ออะไร
ใช่
สำหรับเกี่ยว
แล้วไม่ผมไม่บอกนะไม่รู้นะ
ใช่
อันนี้คือรู้เลยไอ้ฝาท้ายอะรู้อยู่ แต่อันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมาทำอะไร
เออกับทำไม
เจ้าของโรงงานยังไม่รู้เลย
เนี่ยสำหรับเกี่ยวเนี่ยคือแบบว่า
อืมเออเนาะ
ก็คือยิ่งยิ่งตอบโจทย์เลย รถบรรทุกมันต้องมัดอย่างนี้
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นี่คือเราดัดแปลงเอง ออกแบบเองไง
เพราะไอ้เชือกไอ้เชือกนั้นมันเป็นเป็นเชือกอะไรนะแบบไม่ยืดหยุ่นอ่ะอืมอืม
เชือก เชือกไม่ยืดหยุ่นเชือกมันเชือกอย่างเงี้ย
เชือกไนลอน
เชือกไนลอนธรรมดาแล้วเขาก็มัดมาธรรมดา
อย่างเงี้ยอย่าง
เนี่ยเป็นเชือกอย่างเงี้ยมา
อ่าใช่โอ้ยเนี่ยบาท
เราไม่ไม่สวย ผมก็เลยเนี่ยเส้นละยี่สิบสามมุมหกสิบบาท
อันนี้สิบบาทเองไม่เป็นไร
ใช่ เนี่ยผมก็เลยนะผมนั่งทำงานเนี่ยถามคุณเก๋อะไปไหนอะวิ่งไปที่รถไปที่รถจอดใกล้ๆไงผมมานั่งมัดเชือกนะนั่งออกแบบ จะมัดยังไงดีนะให้ดูแบบสวย
ค่ะ
ใช่ไหมอืมลงตัวที่ตรงนี้ละ
นี่อะสวยแล้วล่ะค่ะ ลงตัวแล้วหรือยัง
ลงตัวแล้ว
น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามามีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกนะ
รอบหน้ามาล้อข้างหน้าอีกสีหนึ่ง ข้างหลัง
โอ้ยตอนนั้นอะไรคนละสีใช่ไหม
เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วล้อหน้าอีกเป็นสีทอง
อ๋อ
เน้นบรรทุกแบบดีเยี่ยม ไปไปที่ไหนมีแต่คนถาม
ค่ะ เพราะว่า
ว่าไปแต่งยังไงที่ไหนยังไงผมว่าเนี่ยก็ที่เซลล์ที่เนี่ยที่เดียว
เพราะว่าเออ สวยดี น่ารักดี
สวยดีน่ารักดี
ใช่ว่าที่ APY ราชเทวีที่เดียวจบ
ดู <laughs> ดูข้างหน้าก็แบบน่ารักตะมุตะมิพอดูด้านท้ายด้านหลังนี่คือแบบ
ใช่ครับ ใช่
แนวทรงสปอร์ตทรงแบบ เอ้ยคือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสปอร์ตนะ
ช่วงนี้ฝนตกก็เลยไปติดผ้าใบเพิ่ม
ค่ะ
เออเพื่อว่าเรามีของเราของมันเปียกไงคะช่าง
ใช่
เดี๋ยวสบายผมก็ไปให้ที่ร้านเขาออกแบบให้
ค่ะ
ว่าผมต้องการอย่างนี้ช่วยเว้ยช่วยทำให้หน่อยว่า ว่าเป็นยังไงผมตั้งโจทย์ให้เขาเขาก็ออกมาเป็นเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ก็คือเน้นเน้นแบบว่าบรรทุกแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรสินค้าอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วทีนี้ช่วงหน้าฝน พี่พงษ์ก็เลยไปติดตั้งผ้าใบเพิ่ม แต่ผ้าใบพอติดมาดูเท่เลยนะนี่ดูเท่เลยนะคะแล้วก็ประกอบกับที่เราเปลี่ยนล้อให้ลูกค้านะคะ
อืม ส่วนการ
แล้วก็ที่ที่คุยกันไว้ก็คือใช้บรรบรรทุกเราก็เสริมแหนบให้สองแผ่นแล้วก็เปลี่ยนโช้คให้อีกหนึ่งกระบอกด้วยนะคะนี่ก็เหมาะกับการบรรทุกเลย ลูกค้าไปเพิ่มเติมก็ส่วนของผ้าใบเท่านั้นเอง
อ่าเข้าไปแล้วก็พวกสติกเกอร์สะท้อนแสงเพราะ
สติกเกอร์สะท้อนแสง
เวลาผมออกมาส่งงานนี่ผมจะวิ่งออกมาจากจากเมืองกาญประมาณประมาณตีสี่ตีสี่คือผมจะเดินทางแล้ว
มืดๆหน่อย นี่ ค่ะ
ก็เพื่อความปลอดภัย
ของเราเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยของเรา
ของเราของเขาด้วย แต่แน่นกันฝนจริงๆนะดูดิ เพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วก็คือที่ที่แต่งออกไปก็คือจะเปลี่ยนเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ใส่ข้อสแตนเลสเข้าไปด้วยนะคะ ติดตั้งข้อสแตนเลสด้วย
นั่นนะ เดี๋ยวผมนิดนึงข้อสแตนเลสยังยังเหมือนเดิม
ผ้าใบผ้าใบรุ่นนี้มันจะเป็นตีนตะขาบ
ตีนตีนตุ๊กแกตีนตีนตะขาบเยอะมาก
เนี่ย อ่ะข้อสแตนเลสยังยังยังอยู่นะ ยังไม่ได้ออกไปไหน
อันนี้
แอบส่องเห็นหรือเปล่า
ทองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผัดมัดแล้ว
เพราะมันมัดนี่มันมัดยาก
นี่นะคะข้อสแตนเลสที่ติดตั้งให้ลูกค้ายังอยู่นะคะ เพราะว่ายังใช้งานอยู่ เพียงแต่ว่าไม่มีไม่มีหลังคาลูกค้าก็เลยไปเสริมผ้าใบตัวนี้เพื่อที่ว่ากันฝนอ่ากันฝนกันแดดได้ด้วยนี่นะคะ
ว่าไม่ได้
ยังอยู่นะคะไม่มีหลังคาแล้วก็ปูพื้นก็ปูพื้นเป็นลายเป็ดตีนเป็ดอลูมิเนียมพร้อมเลยแล้วเราเปิดแล้วก็ใช้ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือเนี่ยมัน
อ๋อแน่นหน่อย
การใช้งานตีนเป็ดเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ดูหน่อย
ดีกว่า liner ไหมครับ
ดีกว่าครับ
เอาใหม่ มันเหมือน
ดีกว่า ดีกว่ามากเลยครับ ผมว่ามันมันสะดวกไปจอดตากแดดผมก็ไม่ต้องกังวล แล้วน้ำมันก็คือตอนแรกผมรู้ว่าน้ำจะขัง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ผมลองราดน้ำแล้ว
จ้ะ
ราดน้ำน้ำไหลออกด้านข้างหมดเลย ฉีดน้ำจากข้างหลังเนี่ยไปออกด้านข้างทั้งหมด
ค่ะ อืม อือหือ
ออกด้าน
แล้วถ้าถ้าเมื่อกี้อย่างที่พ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 งศ์บอกว่า พอลองราดน้ำแล้วก็คือออกแล้วทีเนี้ย เราปิดผ้าใบอย่างเงี้ยค่ะ ฝนสาดเข้ามาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เปียกครับ
ไม่เข้าไปใช่ไหมคะ
น้ำไม่เข้า ไม่เข้าเลยแล้วผมก็ขับรถเนี่ยผมให้คุณเก๋ดูว่า หลังจากปิดผ้าใบแล้ว หรือยังไม่ปิด ผมเอาของวางข้างหลังเบาๆเงี้ยถุงขวดน้ำลมมันก็ไม่ตีนะครับ
จ้ะ
หลังจากเนี่ยก่อนติดผ้าใบลมมันก็ไม่ตี
อืมอือหือ
ถุงถุงผมจะวางไงมันก็อยู่อย่างนั้น
ยังอยู่อย่างนั้นเลย
แล้วยิ่งนี้คือยิ่งไม่เข้าแน่นอน
ค่ะอ่า
นี่เอามีผ้าข้างในปูก็ลมลมไม่เข้ายังไงลมไม่เข้าแน่นอน
ค่ะอ่าไม่เป็นอุปสรรค
ก็คือดี ตอบตอบโจทย์เยี่ยมมาก
รวมๆแล้วร้อยคะแนนให้กี่คะแนน
อ๋อ ให้ร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยครับ ให้เกินเลยครับ
ให้เกินร้อย
ให้เกินร้อยเลย
ให้เกินร้อยเลยนะคะเออ
เออยังไงก็ยืนยันนะ
วันนี้ยังเห็นแบบรถกระบะที่ของมีตามท้องถนนเออเราออกนี้ก็ดีกว่า คุ้มกว่า
โหยังไงวะ
คุ้มกว่าราคา safe safe ด้วยเนาะ
ยังไงตรงกับคอนเซปต์ว่า
ราคามันก็ไม่แรงเท่ารถกระบะ
แต่งสวยที่สุดในประเทศไทยยัง
ขอบคุณค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็ทักปุ๋ยมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0830604649 ค่ะ สนใจกริ้งเข้ามาเลย เดี๋ยวจะจัดเต็มให้ทุกเคสเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถของพี่พงษ์กันนะคะ โกกยังไงเฮ้ยกำลังไม่มีรถเลย